Hello guys, welcome back to our YouTube channel. We have today another video for you guys. This time is another Thailandish title video, which is very interesting. I translated, where is it different? Foreigners like me, Snow White Thailand is more situatable. Original comments international. So I'm really curious to watch this video because of the view of this video, a video from 9 days ago and 263,000 views from this Touch Studio YouTube. Thank you so much for sharing this video. Let's go and watch it together.
น้องโบเมลดาสุดยอด กลายเป็นกระแสให้แฟนดิสนีย์ทั่วโลกพูดถึง เมื่อปรากฏตัวในลุคของสโนไวท์ในงานเปิดตัวผู้ให้เสียงพากย์โดยโบให้เสียงพากย์เป็นสโนไวท์งานนี้เล่นเอาแฟนดิสนีย์ทั่วโลกถึงกับชมว่าเธอเหมาะสมที่จะเป็นสโนไวท์มากกว่าสโนไวท์ในภาพยนตร์เสียอีก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ กลายเป็นกระแสฮอตที่
Yes, she's at least white, really white, because the character called White Snow, so you need to be at least white. And I think she looked like a better White Snow, right?
ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยในโลกออนไลน์ตอนนี้จริงๆนะครับ โดยเฉพาะกับแฟนดิสนีย์ทั่วโลกกับโบเมลดา นักแสดงสาวไทยมากความสามารถนะครับ ที่ให้เสียงพากย์เป็นสโนไวท์ภาพยนตร์ live action จากดิสนีย์ที่ในวันเปิดตัวนะครับ น้องโบก็คอสเพลย์เป็นสโนไวท์ซึ่งภาพที่ออกมานะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทำให้ผู้คนในงานเนี่ยถึงกับตื่นตะลึงนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ภาพที่มีการเผยแพร่ออกไปในวงกว้าง ทางสื่อสังคมออนไลน์ ก็ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนนะครับ พูดถึงน้องโบอย่างมาก เนื่องจากว่าน้องโบนะครับ ถอดแบบออกมาจากภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Snow White เรียกว่าไม่เหมือนตรงไหนนะครับ เอาปากกามาวงเลยดีกว่า เพราะว่าสโนไวท์ในอุดมคตินะครับ ต้องมีผิวสีขาวเหมือนกับหิมะนะครับ มีริมฝีปากสีแดงเหมือนกับกลีบกุหลาบ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับ สวยสดใสน่ารัก แล้วน้องโบนะครับ
She looked like really like that character, really. She can play in that movie. I mean, She's much better than other one, the brown skin one.
น้องโบนะครับก็ถอดแบบออกมาได้ต้องบอกว่าเหมือนเป๊ะ ซึ่งสวนทางกับนักแสดงใน Snow White Live Action อย่างราเชลเซเกลอร์ที่ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับ ในเรื่องของรูปลักษณ์ที่หลายคนเนี่ยก็วิจารณ์เธอนะครับว่าไม่มีความเหมือนกับสโนไวท์เลย ไม่ว่าจะเป็นสีผิว หน้าตาบุคลิก โดยเฉพาะในเรื่องของบุคลิกนะครับ ก็มีคนไทยบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนกับหนูหินมากกว่า แล้วตรงนี้ต้องเรียนว่าผมเองไม่ได้มีเจตนาที่จะบูลลี่รูปร่างหน้าตาเธอนะครับ แต่ว่ากระแสของแฟนดิสนีย์ส่วนใหญ่ทั่วโลกก็จะไปในทิศทางเดียวกัน คือการคัดเลือกตัวนักแสดงของดิสนีย์ในระยะหลังนะครับ โดยเฉพาะสโนไวท์ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงในสายตาแฟนๆ แล้วโดยเฉพาะกับราเชลเซเกลอร์นะครับ นอกจากรูปร่างหน้าตาจะไม่เหมาะสมแล้ว เรื่องของทัศนคติส่วนตัวนะครับก็ไม่เหมาะสมด้วย ก็คือตัวนักแสดงสาวคนนี้นะครับ เธอก็มักจะแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมา โดยเฉพาะเธอนะครับมักจะโพสต์เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนดิสนีย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพอใจ ส่วนกระแสหรือว่าเสียงตอบรับ Snow White Live Action ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีเอาเสียเลยนะครับ อย่างเว็บ IMDb ก็ให้คะแนนเพียงแค่ 1.6 จากเต็ม 10 สำหรับในส่วนของรายได้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้จะไปได้รายได้จบที่เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะเตรียมจองศาลาได้เลย คราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ทีนี้พอสโนไวท์ต้นฉบับนะครับ มาเจอกับสโนไวท์ในแบบของน้องโบเมลดานะครับ ก็ทำให้ชาวต่างชาติที่ได้เห็นภาพของโบเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมนะครับ พร้อมกับมีการกล่าวเปรียบเทียบตัวโบเมลดานะครับ กับนักแสดงต้นฉบับ เรียกว่างานนี้นะครับ กลายเป็นไวรัลไปแทบจะทั่วโลกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะพูดถึงโบเมลดาในลุคของสโนไวท์ไปในทิศทางไหนกันบ้าง เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับ คนแรกก็กล่าวชื่นชมว่าสวยมาก ประเทศไทยทำได้ดีกว่าดิสนีย์เป็นพันเท่า แม้ว่าเธอจะเป็นชาวเอเชีย แต่ว่ายังดูเหมือนกับต้นฉบับมากกว่าสโนไวท์เวอร์ชันกระดาษแข็งเสียอีก เสียอีก เช่นเดียวกับมุมมองต่อมานะครับที่กล่าวว่าเสียดายที่หนังมันออกมาห่วย ถ้าเธอเป็นนางเอกจริงๆเนี่ย บางทีกากาดอตอาจจะต้องคิดหนักหน่อยว่าใครคือคนที่งามที่สุดในปฐพี กากาดอตคือคนที่เล่นเป็นราชินีนะครับ ราชินีที่ให้แอปเปิลมรณะแก่สโนไวท์ ต่อมาเลยนะครับ คนนี้กล่าวถึงน้องโบว่า เธอตรงกับลักษณะของสโนไวท์มากกว่า แล้วทำไมดิสนีย์ไม่ใช้เวลาหานักแสดงที่ดีกว่านี้หน่อย ต่อมาเลยครับวิพากษ์วิจารณ์ดิสนีย์ว่าดิสนีย์มีแค่เรื่องเดียวที่ต้องทำแต่ว่ากลับทำออกมาได้แย่มาก ห่วยและน่ากลัวสุดๆดิสนีย์แค่ทำให้ดีเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอดิสนีย์ เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเวอร์ชั่นต้นฉบับกลับเป็นเวอร์ชั่นที่แย่ที่สุด ฉันหมายถึงเวอร์ชั่น live action นะ ไม่ใช่แอนิเมชันอย่ามาเข้าใจผิด ฉันจะไปด่าของแอนิเมชันได้ยังไง ก็มันทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว ต่อมาเลยครับวิพากษ์วิจารณ์ดิสนีย์ว่าดิสนีย์เนี่ยเป็นอะไรไป ฉันเคารพเรื่องการให้โอกาสคนหลากหลายนะ แต่มันก็ต้องให้เจ้าหญิงที่เราคุ้นเคยเนี่ยดูใกล้เคียงกับต้นฉบับหน่อยสิทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนรูปลักษณ์และเรื่องราวไปจนหมด พวกเขาเนี่ยไม่เห็นหรือว่าช่วงนี้ทำหนังอะไรออกมาแต่ละเรื่องพังหมดเลย ไม่ใช่แค่ดิสนีย์นะ ทุกค่ายเลย หมายเหตุ แก้มของ Snow White เวอร์ชันไทยน่ารักมาก คาวาอี้สุดๆ ต่อมานะครับกล่าวถึงน้องโบว่า เธอเหมือนกับสโนไวท์มากกว่าสโนไวท์ตัวจริงซะอีก ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้อาจจะมีคนที่เหมาะกับบทนี้มากกว่า โดยที่เธอเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนดังเลยก็ได้ ต่อมาครับกล่าวถึงน้องโบว่า ฉันไม่รู้จักเธอเลย แต่ว่าเธอเป็นคนที่น่ารักและเสียงดีกว่าคนที่ได้บทนำจริงๆ แน่นอนว่าดิสนีย์มีงานที่ต้องทำอีกมาก ต่อมาก็กล่าวชื่นชมประเทศไทยนะครับว่า โอ้โห ประเทศไทยเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าต้นฉบับอีก เวอร์ชันนี้ดีกว่ามาก ส่วนคนที่เล่นเป็นสโนไวท์ตัวจริง เล่นเวอร์เกินไป ในขณะที่ชาวต่างชาติคนต่อมานะครับคนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการประชดประชันมากกว่านะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วราเชลแสดงดีนะ แต่ว่าที่แย่จริงๆก็คือกากาดอตแสดงได้แย่มาก over acting สุดๆ ไม่เข้ากับบทเลย ต่อมาก็กล่าวชื่นชมน้องโบว่านี่แหละสโนไวท์ของจริง พวกเขาเนี่ยน่าจะให้เธอเล่นบทนี้ไปเลย ต่อมาครับคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า ความพังของเวอร์ชันราเชลเซเกลอร์ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวเธอเอง ถ้าหากว่าเธอไม่แสดงท่าทีที่แข็งกร้าวแบบนั้น หนังอาจจะไม่ล้มเหลวแบบนี้ก็ได้ เธอมีเสียงที่ดีมาก ที่สามารถทำให้ตัวละครดูอ่อนโยนขึ้นมาได้ แต่ว่าปัญหาก็คือเราไม่เห็นสโนไวท์บนจอ เราเห็นแค่ราเชลเซเกลอร์ที่เป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญเท่านั้น ต่อมาครับแชร์มุมมองว่าเธอคนนี้เนี่ยควรได้รับบทเป็นสโนไวท์จริงๆ แต่ว่าดิสนีย์เนี่ยดันเลือกลาเชลที่ไม่มีทั้งเสน่ห์ไม่มีพรสวรรค์ และไม่มีความเหมือนกับตัวละครเลยสักนิดมารับบท มุมมองสุดท้ายนะครับ อุทานว่า อีพวกเขาเนี่ยน่าจะเลือกเธอนะ ดูน่ารักมากเลย สรุปง่ายๆก็คือโบเมลดา ดูเหมาะสมกับบทสโนไวท์มากกว่านักแสดงนำตัวจริงของดิสนีย์และฉันก็ผิดหวังกับการคัดเลือกนักแสดงของดิสนีย์มาก ละความคิดเห็นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปความคิดเห็นเบาๆ ในแวดวงบันเทิงนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ ว่าแต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคำถามก็คือเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็น หรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, guys, this girl from Thailand look like really amazing for this act. So I mean, why not let her to play, let her to be there. There is much, much more like better looking woman, so they can play this role. But I don't know why they choose like that actor who's really don't look like that ideal, for this role. I don't know. So that was an interesting video. Thank you so much, guys, and keep giving me more recommendation in comments. Thank you so much. See you in the next video.